ครั้งนี้ก็เพื่อที่จะรณรงค์ให้หน่วยงานต่างๆชะลอนโยบายการฉีดวัคซีน ของเด็กอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปีรวมถึงการยกเลิกมาตรการต่างๆที่จะออกมาในลักษณะการกีดกันหรือการละเมิดสิทธิ์ของเด็ก ดังที่เห็นได้จากมาตรการการฉีดวัคซีนของรัฐบาลที่ฉีดให้กับกลุ่มเยาวชนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี ที่แม้ว่าจะเป็นการฉีดโดยความสมัครใจของผู้ปกครอง แต่ก็พบว่ามีสถานศึกษาจำนวนมาก กับมีมาตรการที่กีดกันเช่นไม่ให้คนฉีดวัคซีนเข้าเรียนออนไซต์ไม่ให้คนฉีดวัคไม่ไม่ฉีดวัคซีนเรียนรอดอหรือคนที่ไม่ฉีดวัคซีนจะต้องตรวจ เอ ที เค โดยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ซึ่งมาตรการเหล่านี้เป็นการบังคับทางอ้อมเพื่อที่จะให้เด็กและผู้ปกครองยอมจำนนแล้วก็เข้าไปรับการฉีดวัคซีน ปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนี้ มันเป็นการแบ่งแยกเด็กซึ่งจะส่งผลกระทบทางจิตใจของเด็ก เป็นการละเมิดสิทธิเด็กทั้งๆที่เด็กนั้นเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการติดโรคโควิดต่ำ ประกอบกับวัคซีนชนิดที่ใช้ให้กับเด็กนั้นเป็นวัคซีนที่ยังอยู่ในขั้นการทดลองและมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบ ต่อสุขภาพเด็กในอนาคต ทางกลุ่มคนไทยพิทักษ์สิทธิ์สาขาภาคเหนือจึงขอเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนของรัฐบาลของสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องร่วมกันปกป้องสิทธิของเด็ก ด้วยข้อเสนอดังกล่าวทางกลุ่มคนไทยพิทักษ์สิทธิ์เชื่อมั่นว่าการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องต่อโรคและการรักษาโรคและข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนที่รอบด้าน จะเป็นการส่งเสริมสุขภาพความปลอดภัยแก่เด็กและเยาวชนของไทย อย่างไม่ลิดรอนโอกาสทางการศึกษาของเด็กทุกคน ขอบคุณครับผม